สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็กิจกรรมเดือนธันวาประกาศแล้วนะฮะ โอ้โห ผมเพิ่งมีโอกาสได้ทำเมื่อเช้านี้เองนะฮะ นะฮะ งานก็ยุ่งนี่ก็แอบมาทำนะครับ <laughs> นะครับ ก็ฤดูกาลแห่งมรดกนะฮะ ฉลองวันหยุดกับโปเกมอนโกนะฮะ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของบอสแล้วกันนะฮะ เป็นหลักนะฮะเอามาดูกิจกรรมกันก่อนนะฮะ ไม่เชิงกิจกรรมหรอกนะฮะ ว่าจะมีอะไรบ้างอะเนาะ รางวัลนะฮะ เมื่อเราทำงานวิจัยครบ เจ็ด วันนะครับ ก็ของเดือนธันวานะฮะ จะเริ่มวันที่สองตีสี่ก็คือคืนนี้แหละนะครับ ตีสี่นะฮะ จนถึงวันที่สองมกราตีสี่นะฮะ รางวัลใหญ่นะฮะ ถ้าเราทำงานวิจัยครบ เจ็ด วันเนี่ย จะได้ไดโน่นะฮะ หรือว่าโมโนซึนะครับตัวนี้ลุ้น shiny ด้วยนะ ผมยังไม่มีเลยนะฮะ ตัวนี้มันเป็นตัวสีเขียวๆนะฮะ ไม่มีครับ หายากหาเย็นเหลือเกินนะฮะ แล้วก็ชุดรวมหนึ่งโปเกคอยนะฮะ รายสัปดาห์จะมีขายทุกวันจันทร์นะฮะ ก็คือเป็นกล่องหนึ่งโปเกคอยในนั้นมีของสำคัญก็คือบัตรตีบอสระยะไกลนะฮะ แล้วก็มีไอเทมอื่นๆยิบยิบย่อยๆว่ากันไปนะครับอ่ะทีนี้มาดูเรื่องที่ทุกคนถามกันมาจังว่าบอสเป็นอะไรนะฮะ ก็คือผมไม่รู้นะฮะ ต้องรอเขาประกาศแบบนี้แหละ ผมถึงจะรู้นะครับ นี่ฮะผม ก็บอสห้าดาวนะฮะ ของเดือนนี้นะฮะ จะมีสามตัวนะฮะ ก็คือมีเรซิลัมซีเซครัม แล้วก็คิวเลมนะฮะ จะกลับมาเป็นบอสห้าดาวเดือนธันวาคมนี้นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นครั้งแรกนะฮะ ในในโปเกมอนโกนะครับ ที่คุณจะได้เผชิญหน้ากับเรซิลัมเซคอม แล้วก็คิวเลม shiny สีแตกต่าง เย้ <laughs> นะครับ เอ้ยนะครับ ผมก็เก็บมาตั้งเยอะแล้วนะฮะ ยังยังไม่มี shiny เพราะมันเพิ่งประกาศวันนี้นะฮะ ก็จะเริ่มนะฮะ วันที่หนึ่งวันถึงวันที่สิบหกนะฮะ ธันวาคม ครึ่งเดือนแรกนะฮะ จะเป็นเรซิลัม แล้วก็เซครอมครับผม อ่า ก็จะเป็นโปเกมอนจากภาค Black and White นะครับอ่าแล้วก็ครึ่งเดือนหลังครับ สิบหก ธันวาจนถึงศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะฮะ จะเป็นเคียวเรมนะฮะ ก็จะมี shiny เช่นกันนะฮะ สามตัวมี shiny นะครับผมนะฮะ เริ่มวันนี้แล้วนะฮะ แล้วก็บอส mega ครับผม นี่ใครสนใจบอส mega นะฮะ จะเป็นเมกาสตีลิกนะฮะ ในวันที่หนึ่งธันวาจนถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาเลย เป็นเมกาสตีลิกตัวเดียวเลยนะครับ หรือว่าเมกาฮาฮากาเนลนะฮะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม จนถึงวันที่ เจ็ด มกรานะฮะ จะเป็นเมกาอาบูมาสโนนะฮะ หรือว่าเมกายูกิโนนะฮะ อ่ามี shiny ทั้งคู่นะครับ มี shiny ทั้งคู่นะครับ อ่าการตีบอส Mega นะฮะ เราตีบอส Mega เนี่ยเราจะได้จับตัวธรรมดานะครับ คือร่างร่างสามธรรมดา หรือว่าร่างสองธรรมดาของเขาอะนะครับ แต่ว่าเราจะได้ Mega Energy นะครับ Mega Energy ก็จะเอามาเพื่อพัฒนาโปเกมอนของเราให้เป็นตัว Mega ได้นะฮะแต่ว่าการพัฒนาร่าง Mega นะครับ มันจะอยู่ได้เพียง แปด ชั่วโมงนะครับ คือ Mega เนี่ยมันเป็นร่างที่ไม่ใช่ร่างถาวรนะฮะ มันเป็นร่างชั่วคราวนะฮะ ไม่ว่าเกมไหนหรือว่าในอนิเมะในหนังในอะไรก็แล้วแต่นะฮะ Mega เป็นร่างชั่วคราวเว้ยเฮ้ย มันไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไป เพราะฉะนั้นมันอยู่ได้ แปด ชั่วโมง แต่ว่าถ้าจะกลายร่างครั้งก็ต้องใช้ Mega Energy นะฮะ ซึ่ง วิธีนี้ไม่ค่อย work สำหรับผมนะครับผมไม่ได้ตีบอส Mega เลยให้ตายสิ <laughs> นะครับ อ่ะทีนี้มาดูชั่วโมงในการตีบอสกันบ้างครับผม ชั่วโมงในการตีบอสก็คือทุกวันพุธนะฮะของเดือนธันวานะฮะ ชั่วโมงตีบอสจะเกิดขึ้นเวลาหกโมงจนถึงหนึ่งทุ่มนะฮะ ทุกยิมจะขึ้นมาเป็นบอสไข่ดำหมดเลย ยกเว้นยิมไหนที่มันมีอ่าอะไรนะ มีไข่ค้างอยู่ นะฮะ มีไข่ค้างอยู่ก็จะ เป็นตัวอื่นก่อนแล้ว เดี๋ยวสักพักมันจะเป็นไข่ดำแม่ นะฮะ วันที่หนึ่งวันที่แปดและวันที่สิบห้าธันวาคมนะฮะ จะเป็นเลซิลัมกับเซคลอม นะครับ ก็เฮ้ยวันที่หนึ่งวันนี้นี่หว่า อ้าววันนี้เลยครับ วันนี้วันพุธ ที่หนึ่งธันวาคมนะฮะ อ่ะใครอยากให้ผมไลฟ์ตีบอสพาตีบอสพาตีเลซิลัมกับเซคลอมครับ กดไลค์มารัวๆเลย กดไลค์มากดไลค์มากดไลค์มา <laughs> นะครับ คอมเมนต์มา คอมเมนต์มา อยากให้ผมตีบอสคอมเมนต์มา <laughs> นะฮะ ถ้าอยากให้ตีบอสแบบเฮ้ยชัวร์เลยพี่ พี่ต้องหนีงานมาแบบ มาไลฟ์ตีบอสกับผมนะห้าสิบบาทกดมาห้าสิบบาทกดมา <laughs> ขายเก่ง <laughs> นะครับ เอาว่ากันไปครับว่ากันไปว่ากันไปนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบสองและก็วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมนะฮะจะเป็นชั่วโมงตีบอสของเคียวเรมนะครับ ก็คือ คือวันพุธเนี่ยมันจะเป็นช่วงหกโมงถึงทุ่มเนี่ยมันจะเป็นบอสห้าดาวหมดเลยประมาณนี้ละกันนะครับ ส่วนวันอื่นก็ขึ้นมาปะปลายประมาณนั้นแหละนะฮะ ส่วนวันที่หนึ่งวันนี้นะฮะวันที่แปดวันที่สิบห้าอะไรก็แล้วแต่นะฮะใครอยากให้ผมตีบอสกดไลค์มา กดไลค์มา <laughs> ห้าสิบบาทจ่ายมาห้าสิบบาทจ่ายมา <laughs> ขายเก่ง <laughs> นะครับพูดเล่นพูดเล่น นะฮะเอาทีนี้มาดูชั่วโมงสปอตไลท์ครับชั่วโมงสปอตไลท์จะเป็นเหมือน mini Community Day ครับผม นะฮะก็คือในช่วงวันอังคารนะฮะช่วงหกโมงจนถึงหนึ่งทุ่มจะมีโปเกมอนตัวหนึ่งเกิดมาเยอะมากทั่วโลกเลยนะครับโดยวันอังคารที่เจ็ดธันวาคมจะเป็นเอเลบูหรือว่าอิเล็กซาบัตครับผมแล้วก็จะได้ลูกอมนะฮะจากการ ลบโปเกมอนนะฮะลบโปเกมอนอันนี้ผมเขียนผิดนะอ่าลบโปเกมอน แล้ววันที่ สิบสี่ ธันวาครับจะเป็นแม็กอ่าแมกมาหรือว่าบูเมอร์ครับอ่าจะได้ เอ็กซ์ พี จากการพัฒนาร่างโปเกมอนครับตัวไหนก็ได้นะครับ แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ยี่สิบเอ็ด ธันวาจะเป็นสโนเวอร์หรือว่ายูกิคาบุริครับผม จะได้ เอ็กซ์ พี จากการจับโปเกมอน สอง เท่านะฮะตัวนี้ใช้ดีนะครับสโนเวอร์เนี่ยนะครับร่างสามเนี่ยเอาไปตีบอสเอ้ยเอาไปตี พี วี พี ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นหาจับกันไว้ด้วยทั้งลีก พันห้าร้อย สองพันห้าร้อย เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีให้ดูด้วยอ่านะฮะเป็น สโนเวอร์ อะไรนะชาโดนะฮะ อ่าแล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด ธันวานะฮะชุบชูฮะคูมะชุนนะฮะลูกจะได้ลูกอมจากการจับอ่าโปเกมอนนะฮะ อันบนเป็น เอ็กซ์ พี นะใครอยากได้ เอ็กซ์ พี ก็จับเยอะๆอันล่างเป็นลูกอมนะฮะจากการจับโปเกมอนนะฮะชุบชูนี่ผมยังไม่ shiny เลยมั้ง นะฮะแล้วก็ทุกตัวมี shiny นะครับผม อ่ะทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Community Day เดือนธันวานะฮะซึ่งจะเป็นงานใหญ่ประจำปีของ Community Day นะฮะเป็นอันรู้กันว่าเป็นประเพณีกันแล้วนะครับว่าเดือนธันวาเนี่ยนะฮะจะเป็นวันรวมยอด Community Day ครับผมใครยังไม่มีตัวไหนขาดตัวไหน candy อันไหนขาดนี่เลยครับ ก็ จะปีนี้จะจัดวันเสาร์ที่ สิบแปด แล้วก็วันที่ที่ สิบเก้า นะครับ ก็คือจะมีโปเกมอนที่ปรากฏตัวใน Community Day ตลอดทั้งปีเนี่ยนะฮะมาเกิดอยู่ทั่วไปเลยสองวันเนี้ยนะฮะ เนี่ยใครรอจับผีอยู่เนี่ยมีผีด้วยตัวหนึ่งนะฮะ <coughs> ก็รอจับกันไปนะฮะ แล้วก็ใครยังไม่มีนี่ฮะฉลามนี่มาแล้วฉลามนะฮะ ก็ ไล่จับเอาละกันนะฮะแล้วก็โปเกมอนที่เกิดใน Community Day ปี สองพันยี่สิบ นะครับจะมีจากการฟักไข่แล้วก็เป็นบอสนะครับ แล้วก็สองวันนี้นะฮะเป็นวันที่ดีถ้าใครพลาดโอกาสในการพัฒนาร่างเพื่อรับท่าพิเศษนะฮะวันนี้ก็จะทำได้เดี๋ยวรายละเอียดมาว่ากันอีกทีนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่กำลังจะมาถึงนะครับ โอ้สี่กิจกรรมใหญ่ๆเลยนะฮะซึ่งเริ่มแล้วก็คือฤดูแห่งมรดกผมเดี๋ยวผมทำคลิปอีกทีนึงนะฮะเริ่มวันนี้นะฮะและสิ้นสุดนู้นนะฮะหนึ่งมีนา <laughs> ไกลมากนะฮะ ก็จะเป็นเอ่อเริ่มต้นการเดินทางนะฮะโดยการได้รับแรงบันดาลบันบันดาลใจจากอดีตนะฮะเขาจะไปทัวร์โปเกมอนนะฮะโปเกมอนโกทัวร์ นะฮะโจโตะกันนะฮะ แล้วก็วันน้ำหอมนะฮะเจ้าอะไรนะหมูน้ำแข็งนี่วันอาทิตย์ที่ห้าเดี๋ยวมาว่ากันนะรายละเอียดตัวนี้ นะครับจะมีม่อนน้ำแข็งเกิดเยอะด้วยนะครับ แล้วก็ปริศนาหอคอยเกลียวมังกรโอ้วันนี้ยังไม่รู้อะไรนะฮะจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับโปเกมอนภูมิภาคอิชชูครับ จะเริ่มวันที่เจ็ดธันวานะฮะจนถึงวันที่สิบสองธันวารายละเอียดเพิ่มเติมเร็วๆนี้นะฮะ แล้วก็กิจกรรมฉลองวันหยุดจะเริ่มสิบหกธันวาถึงสามสิบเอ็ดธันวารายละเอียดเดี๋ยวติดตามกันนะครับผมก็จะประมาณนี้ข่าวสารไม่พลาดแน่นอนครับผมนำเสนอข่าวสารพยายามนำเสนอข่าวสารได้อย่างรวดเร็วนะฮะเพื่อจะให้เพื่อนๆได้ตามทันนะฮะเริ่มกิจกรรมแล้วก็รู้ทันคนอื่นประมาณนั้นเลยละกันนะครับ อ่าถ้าชอบอย่าลืมนะฮะกดไลค์มากดไลค์มา <laughs> นะฮะคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาใครอยากให้ผมตีบอสห้าสิบบาทโอนมาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขายเก่ง <laughs> นะครับอ่าล้อเล่นกันสนุกสนานขำๆนะฮะแต่รับเงินจริงนะครับ อ่านะฮะเราทำงานกันอย่างมิตรนะฮะคิดตังแบบศัตรูครับ <laughs> นะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวจะมีอ่าคลิปฤดูกาลแห่งมรดกอีกนะครับก็คอยติดตามคลิปนะฮะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ